สวัสดีค่ะเด็กๆ และก็ผู้ปกครองทุกท่าน มาเจอกันนะคะในหน่วยที่มีชื่อว่า ครอบครัวสุขสันต์ค่ะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามาทำความรู้จักกับครูประจำชั้นกันก่อนนะคะเด็กๆ ระดับชั้นเตรียมประถมวัย คุณครูออมค่ะ อีกท่านนะคะ คุณครูนิวค่ะ ระดับชั้นประถมวัย คุณครูปิ๋มค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราก็มาดูสาระที่ควรรู้ในหน่วย ครอบครัวสุขสันต์กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ 1. ความเกี่ยวข้องของบุคคลในครอบครัว 2. หน้าที่ของบุคคลในครอบครัว 3. การปฏิบัติตนต่อสมาชิกในครอบครัว 4. การมีส่วนร่วมในครอบครัว 5. สิ่งที่จำเป็นในครอบครัวค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูความเกี่ยวข้องของบุคคลในครอบครัวกันนะคะเด็กๆ ความสัมพันธ์เกี่ยวข้องของบุคคลในครอบครัวนะคะ เริ่มจาก คุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่า คุณแม่ คุณแม่นะคะ เป็นลูกของคุณตาคุณยายค่ะ ส่วนคุณพ่อนะคะ เป็นลูกของคุณปู่คุณย่านั่นเองค่ะเด็กๆ พี่ชาย น้องชาย เป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ค่ะเด็กๆ และก็พี่สาวน้องสาวก็เป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่เช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้กันในเรื่องของหน้าที่ของบุคคลในครอบครัวกันนะคะเด็กๆ ทุกคนในครอบครัวล้วนมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปค่ะ เช่น คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย มีหน้าที่เลี้ยงหลานๆค่ะ ส่วนคุณพ่อนะคะ มีหน้าที่ออกไปทำงานนอกบ้านค่ะ เพื่อหาเงินเนี่ย มาเลี้ยงครอบครัว หรือว่าถ้าเกิด ของในบ้านนะคะเสียหายชำรุด คุณพ่อก็จะเป็นช่างซ่อมค่ะ ส่วนคุณแม่นะคะ มีหน้าที่เป็นแม่บ้านทำงานบ้านทุกอย่างค่ะ เช่น กวาดบ้านถูบ้านทำกับข้าว หรือว่าเลี้ยงน้องๆนะคะ คุณแม่นะคะ เป็นซุปเปอร์มัมค่ะ ส่วนเด็กๆนะคะ มีหน้าที่ตั้งใจเรียนหนังสือค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ไปเรียนรู้กันในเรื่องของการปฏิบัติตนต่อสมาชิกในครอบครัวกับคุณครูออมกันนะคะเด็กๆ
ต่อไปเรามาเรียนรู้การปฏิบัติต่อสมาชิกในครอบครัวกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง เด็กๆมาเรียนรู้กันเลยค่ะ 1. เด็กๆต้องเคารพเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ ไม่ดื้อและก็ไม่พูดโกหกนะคะ 2. มีกริยามารยาทสุภาพอ่อนหวาน เช่น ไหว้คุณพ่อคุณแม่ก่อนไปโรงเรียน 3. พูดจาไพเราะสุภาพอ่อนหวาน จะทำให้หนูเป็นเด็กน่ารักนะคะ 4. ไม่กระทำผิด เช่น ไม่ลักขโมยของผู้อื่น มาเป็นของตนเองนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้การมีส่วนร่วมในครอบครัวกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ การมีส่วนร่วมในครอบครัวก็คือเด็กๆต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะทำงานบ้าน เช่นมีอะไรบ้างคะการทำงานบ้านนะคะ หรือกิจกรรมที่เด็กๆชอบหรือเด็กๆถนัดนะคะ ที่สามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้ ก็อย่างเช่น กวาดบ้าน ถูบ้าน หรือว่าซักผ้านะคะ หรือว่าช่วยคุณพ่อคุณแม่ตากผ้า หรือว่าจะช่วยรดน้ำต้นไม้นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้การปฏิบัติต่อสมาชิกในครอบครัว และก็การมีส่วนร่วมในครอบครัวกันไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมนำไปปฏิบัติใช้กันนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้สิ่งที่จำเป็นสำหรับครอบครัวจากคุณครูนิวกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง
ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องสิ่งที่จำเป็นสำหรับครอบครัว เรามาดูกันนะคะ ว่าสิ่งที่จำเป็นสำหรับครอบครัวมีอะไรกันบ้าง 1. ที่อยู่อาศัยหรือบ้านนั่นเองค่ะ เราเอาไว้ใช้พักผ่อนและหลบแดดหลบฝนค่ะเด็กๆ 2. เครื่องนุ่งห่มหรือเสื้อผ้านั่นเองค่ะ เราเอาไว้ใช้ปกปิดร่างกายและทำให้ร่างกายอบอุ่นค่ะ 3. อาหาร อาหารเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะคะเด็กๆในการดำรงชีวิตของเรา เด็กๆต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่น ข้าว ไข่ นม ผัก และผลไม้ค่ะเด็กๆ 4. ยารักษาโรค เราเอาไว้ใช้รักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆค่ะเด็กๆ และสิ่งสุดท้ายสำคัญมากๆเลยค่ะเด็กๆ ที่ขาดไม่ได้ นั่นก็คือ ความรักและความเอาใจใส่จากครอบครัวค่ะเด็กๆ
ต่อไปก็เป็นใบฮานนะคะในหน่วยของครอบครัวสุขสันต์ค่ะ ระดับชั้นเตรียมปฐมวัย ระบายสีภาพครอบครัว และก็เกมการศึกษาจับคู่ภาพเหมือนค่ะเด็กๆ ระดับชั้นประถมวัย ระบายสีภาพครอบครัว แล้วก็จับคู่ภาพที่สัมพันธ์กันนะคะ ทำมาส่งคุณครูด้วยนะคะเด็กๆ ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะคะ ทางคุณครูทุกท่านมีความห่วงใย ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะเด็กๆ ต้องสวมแมส ให้เป็นประจำนะคะ เพื่อป้องกันโควิด -19 ค่ะ แล้วก็หมั่นล้างมือกับแอลกอฮอล์นะคะ ให้เป็นประจำนะคะเด็กๆ ก่อนจะจบหน่วยครอบครัวสุขสันต์คุณครูก็มีเพลงสนุกๆ แล้วก็นิทานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ คุณครูทุกท่านหวังว่าในหน่วยครอบครัวสุขสันต์คงจะเป็นประโยชน์กับเด็กๆ เพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยได้ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ คุณครูทุกท่านก็ขอจบ หน่วยครอบครัวสุขสันต์แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ